ตอนนี้เราเริ่มออกจากโรคระบาดของ pandemic แล้ว เราจะเริ่มเข้าสู่ยุคของ endemic แล้วค่ะ สิ่งที่เราเรียนรู้จากช่วง crisis ครั้งนี้ค่ะ เราคงมองว่ามันเป็น opportunity อย่างหนึ่งที่เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ในการที่ว่าเราจะปรับว่าอนาคตของการทำงานจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ ชื่อแจ็คกี้ หวังค่ะ เป็น Country Director ของ Google Thailand ค่ะ อนาคตของการทำงานเป็น Hybrid Hybrid หมายความว่ายังไง หมายความว่ามันไม่ใช่ออฟฟิศทั้งหมด หรือว่ามันไม่ใช่ที่บ้านทั้งหมด สิ่งที่เรามองว่ามันขาดไปช่วงที่เราต่างคนต่างอยู่บ้านค่ะ element ของ magic ของ human interaction ในการสร้าง connectivity ระหว่างคนที่ build connection ที่ beyond แค่ว่าเราจะร่วมงาน แล้วก็ achieve เป้าหมาย goal ด้วยกันได้ยังไงเนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ แต่การที่เรา build relationship มี conversation ที่เราอาจจะไม่ได้plan ไว้ในตารางค่ะ ตอน spontaneous conversation ตรงนี้ค่ะ แต่ที่ยังมองว่ายังเป็น magic sauce ในการ drive innovation ในการ drive creativity ได้ แต่เราก็เห็นความสำคัญว่าตอนเราทำงานอยู่ที่บ้านหรือ focus time มันก็มีประโยชน์และมีข้อดีหลาย ๆ อย่าง คนบางคนมองว่า productive ยิ่งมากขึ้น เพราะว่ามีคนที่มา disturb เขาน้อยลง เขาได้โฟกัสกับงาน เขาได้อยู่กับคนแล้วก็ spend time กับสิ่งที่เขารู้สึกว่า meaningful กับเขากว่าสำคัญต่อชีวิตเขา เขาอยู่ในที่ที่บริษัทฟังเขาให้สิ่งที่เขาต้องการนะคะ ยอมรับกับสิ่งที่ชีวิตของเขาที่เขาอาจจะไม่เหมือนคนอื่น หรือว่ามีความต้องการที่พิเศษ ตรงนี้เรามี option ให้เขาเลือก เขาก็จะโฟกัสกับงานเราได้ยิ่งดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะดึงดีที่สุดของทั้งสองโลกนี้มาอยู่ด้วยกันยังไง คอนเซ็ปต์ของ Hybrid Work element ที่สำคัญมาก ๆ ให้ Hybrid Work มันสำเร็จได้ค่ะ จะมีองค์ประกอบไป สาม ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือเรื่องของเทคโนโลยีที่จะมาช่วยคน connect เรื่อง drive ของเรื่องทั้ง connectivity productivity อีกองค์ประกอบหนึ่งคือเรื่องของคนนะคะ people นะคะในของ people เนี้ยค่ะ คือว่ามีเรื่องของ behavior ของ norm ที่ทุกคนต้อง align กันค่ะ ในหัวใจหลักของ people ตรงนี้ค่ะ คือเราต้องให้ความสำคัญของเรื่อง diversity และ inclusion และสร้าง culture ให้ทุกคนรู้สึก belong แล้วการ belong ตรงนี้มันก็มีหลาย factor เหมือนกันค่ะ เราต้องสร้าง environment ว่าที่ทุกคนรู้สึกกล้า แล้วก็กล้าเป็นตัวของตัวเองได้ แม้ว่าเขาจะอยู่ในออฟฟิศหรือที่บ้าน เขาต้องมี opportunity ที่จะเราต้องได้ยินเขา แล้วเขาจะได้ยินเรา และสุดท้ายก็คือเรื่องของ workplace ค่ะ เราอาจจะต้องลองคิดถึงว่าเราจะต้อง design office หรือ workplace ของเราค่ะ ให้เหมาะกับ Hybrid work มากขึ้นยังไง หลังจากที่ทุกคนเข้าใจในการเรื่องของ social distancing แล้ว ในการดีไซน์ความวางโต๊ะยังไง เพิ่ม space ให้มัน outdoor มากขึ้นไหม มี ventilation ที่ดีขึ้น มันกลายเป็น element หรือเป็น norm ที่ทุกคนเริ่มให้ความสำคัญมากขึ้น เพราะฉะนั้นขณะที่ทำงานเองเนี่ยค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ต้องคิดถึงแล้วก็มองว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนยังไง ที่มองเห็นถึง pro point เยอะกว่า cons ในหลาย ๆ จุดค่ะ มันเพิ่ม flexibility ให้กับคน ข้อดีคือบริษัทมองว่ามันมี way ที่เราทำงานที่มันหลากหลายมากขึ้น กลับมาในมุมของ con มันใหม่ มันก็มีความไม่รู้อยู่ ตรงนี้จะมองเป็นข้อดีและข้อเสียก็ได้เหมือนกันค่ะ อะไรที่เรายังไม่เห็นมันมีความ element ของ excitement ที่เรามาสร้างด้วยกันได้ เรา build ขึ้นมาอะไรได้กันได้ค่ะ เดี๋ยวแจ็คกี้ขอแชร์ ห้า key takeaway ในมุมที่แจ็คกี้มองว่า work หรือ future of work เนี่ยค่ะ มี key point อะไรบ้างที่ในอนาคตเนี่ยค่ะอยากจะฝากเอาไว้ key แรก crisis นี้เป็นโอกาสที่ได้เราได้มาเรียนรู้ แล้วก็ปรับองค์กรหรือปรับวิธีในการทำงานให้มันดีขึ้น และ approach ที่เราจะใช้ในการปรับองค์กรหรือปรับในการทำงานนะคะมันมี สองสาม อย่างค่ะ อย่างแรกคือเราต้องดึงคนจากหลาย ๆ แผนกเข้ามา อย่าทำงานเป็น single unit ค่ะ ต้องดึงคนจากหลาย ๆ unit มารวมตัวเพื่อจะได้มี point of view ของหลาย ๆ ด้าน จะได้รู้ว่าเราจะได้ครอบคลุมในการแก้ปัญหา อย่างที่ สอง คือเราจะ take holistic approach ในการเอา data point จากหลาย ๆ รูปแบบมา จะเป็น data ที่เราดึงขึ้นมาเอง จะเป็น data อาจจะมาจาก survey เพื่อจะทำความเข้าใจว่าคนของเราทีมงานของเราเนี่ยพนักงานของเรา เขากำลังอยากจะบอกอะไร เขาใช้วันหยุดไหม เขากำลังต้องการอะไรอยู่ เราจะได้เอาข้อมูลตรงนี้ไปปรับเรื่องของ benefit ต่างๆ และอย่างที่ สาม ค่ะ ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการช่วยแก้ปัญหา ในการสร้าง environment บางอย่างใหม่ๆ หรือว่าเป็น unlock opportunity ใหม่ๆ ที่เราจะไม่คาดคิดถึงค่ะ Point ที่ สอง เรื่องของ connection ค่ะ การที่เราไม่ได้อยู่ในออฟฟิศด้วยกัน แต่เขารู้สึกว่าเขายัง connection กับบริษัทกับองค์กรกับทีมงานเขาค่ะ เป็นจุดที่เขารู้สึกว่าช่วยเขาไปต่อได้ตอนที่มันอยู่ในวิกฤตในการที่ทุกคนต้องอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นในการที่จะ build connection ให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เรามองว่าทีมหรือว่าบริษัทนี้ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เราต้องสร้าง culture ที่ว่าเราได้มีการสอนและเรียนการเรียนรู้ไปด้วยกัน ข้อที่ สาม ค่ะ The future of work is flexible ค่ะ การที่เราจะ move forward to the hybrid model เนี่ยค่ะ ทางองค์กรเองหรือ leader เองเนี่ยค่ะ ต้องเน้นเรื่องของ flexibility ให้กับทีมงานและพนักงานเรา คุณจะทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ เราเรียกว่า work from anywhere weeks ก็จะเป็นหนึ่งตัวอย่างในการว่าเราจะเพิ่ม flexibility ให้กับพนักงานได้ยังไง ให้เขา plan ชีวิตเขา แล้วก็จะใช้เวลาแล้วก็ใช้ที่ไหนให้มากขึ้น ข้อที่ สี่ ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของ well-being ของพนักงานเราด้วยค่ะ สอง ปีที่ผ่านมาเรื่องของ awareness เกี่ยวกับ mental well-being เยอะขึ้น เราเห็นคนที่ search เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเยอะขึ้น เราเห็น rate ของ burnout ที่สูงขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็น learning อย่างหนึ่งที่เราเอามาดูว่าเราต้อง support พนักงานของเราได้มากขึ้นได้ยังไง ฐานะที่เป็นองค์กรและเป็น leader เนี่ยค่ะแจ็คกี้มองว่ามันมี สอง ส่วนค่ะ ส่วนแรกมันมี benefit อะไรบ้างที่องค์กรเนี่ยเราให้เขาได้ จะเป็นวันหยุดที่เพิ่มเติมที่ทั้งทั้งออฟฟิศเราอย่างเงี้ยค่ะทั้ง Google เรามี global reset day เพื่อให้ทุกคนหยุดพักเพื่อ detach จากงาน อีก area หนึ่งในมุมของ culture ที่เราปรับได้ให้ improve well-being มันอยู่ anchor ด้วยของให้มีคนมี build sense of belonging ให้กับทีมงานเรา เขาก็จะรู้สึกว่าเขาดีใจที่ทำงานตรงนี้ เขามี support network ที่แข็งแรง ก็จะมีให้เขารู้สึกว่าเขาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของเขาได้ โดยเขารู้สึกว่าเขามี safety ที่จะพูดคุยเรื่องนี้เป็นตัวของเขาเองได้ค่ะ ข้อที่ ห้า continuous learning ค่ะ mindset ของการเรียนรู้อยู่เรื่อยๆ สิ่งที่เราได้เห็นคือโลกในอนาคตมีความไม่แน่นอนสูงขึ้น เราต้องมีทักษะที่ flexible มากขึ้น มีทักษะที่จะต้องปรับตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็มี resilience มากขึ้น การที่มี mindset ของการเรียนรู้ learning อยู่ตลอดเวลาค่ะสำคัญต่อพนักงานเราเอง at the individual level แต่สำคัญต่อ organization และสำคัญต่อประเทศ เราแจ็คกี้ก็เลยอยากจะสนับสนุนทุกคนให้มี mindset ของการว่าอาจจะต้องปรับดูว่ามี skill อะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องไป up skill ไหม มี digital skill ตรงไหนที่เรามองว่าเรายังไม่ได้มี หรือว่าเราควรไปเรียนรู้เป็น reskilling ก็ได้ค่ะ Future of work แจ็คกี้มองว่ามันเกิดขึ้นแล้ว วันนี้หลาย ๆ ท่านก็ทำงานแบบ hybrid model แล้ว ถ้าเรามองว่า future of work คือ hybrid แจ็คกี้คิดว่าวันนี้ค่ะ เราอยู่ใน future ของตรงนั้นละ แต่เราเพิ่งเริ่มต้น หน้าตาของมันเราเริ่มเห็นแล้วว่าเราจะเริ่มต้องฟอร์มยังไง แต่แจ็คกี้คิดว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ อยากจะชวนทุกคนมา experiment ด้วยกัน แล้วมาเรียนรู้ด้วยกันว่าอนาคตของการทำงานนี้ค่ะ จะเป็นยังไงคะ C I Talks.